ยอ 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 ฟายตู้คือขึ้นคักแท้ <laughs> คือทางดังฟึดๆ แท้ เฮ้อ <laughs> หิวหญ้าบ่ หรือหิวน้ำ หรือฮ้อนแดด หรือจั่งใด หรือฮ้อนเงิน หรือฮ้อนหยัง <laughs> อิจฉาล้วนๆ อิจฉาล้วนๆ ทุกคน ความอิจฉา บ่แม่นว่าอิจฉาแต่คนอื่นเด้ อิจฉาแม้กระทั่งสายเลือดสายใยเจ้าของเอง อิจฉา อิจฉาอีคา อิจฉาแฮง นะ ดิ้นแทดๆ หนห้วย คือฟายตายแดดนี่ <laughs> เอา บึดจ้ำบึด บึดจ้ำบึด <laughs> เอาเว้าซื่อๆ ซะตอนนี้บ่ หลานมันมีเหนือกว่ามันหลาย โดยเฉพาะคนฮักคนแพงมันหลาย นี่ ข้อที่มันอิจฉา ก็ฮักแพงตั๊วเนาะ เขาสนับสนุน เขาโอนเงินโอนคำให้ อีกหน่อยหนึ่งถ้าเบิ่งเป็นหยัง มันสิแต่งโตซื้อทองมาใส่ ออกมอเตอร์ไซค์ ถ้าเบิ่งเป็นหยัง ค่าแรงอันเฮ็ดไปนี่ มันเก็บล้วนๆ เลยนะ ค่าแรง ยายมันก็หอบหิ้วของไปให้กิน ซื้อของใช้ไปให้ใช้ นะ ส่วนเงินค่าแรงมันเด้ ว้าย เก็บเข้ากระเป๋าล้วนๆ ไหนสิเอฟซีส่งให้อีกบาด ว้าย สนุกกินสนุกใช้ บ่ต้องมาอยู่ใต้อำนาจไผ บ่ต้องมาอยู่ใต้อันคำอันสั่งไผ บ่ต้องมากดมาดัน แม่นบ่ทุกคน มันแบบสบายสบาย หน้ามันยิ้มแย้มแจ่มใส ไปเฮ็ดงานอยู่นำคนหลายๆ จั่งซี้ หมู่พวกก็หลายบาด อ้าว อีหลีนั่นแหล้ว มีความสุขตั๊ว สนุกอัน เฮฮากับหมู่กับพวก เอ้า การไปเฮ็ดงานอยู่อันนำอันคนหลายๆ จั่งซี้ มีหมู่มีพวกเด้ทุกคน ม่วนคือหยังนี่ตั๊ว ยามเขาจัดไปเที่ยวไปเที่ยวกัน โอ้ย ฮึบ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 ตั๊ว อีหลีนั่นตั๊ว อันนี้คือชีวิตอันการเฮ็ดงานโรงงานเด้อทุกคน ม่วนอีหลีเด้ ข้อยละผู้หนึ่งมักอยู่ บ่แม่นว่าสิมานั่งเห่าหอนอยู่สามโต ไปไสก็ไปสามโต ซึ่งบ่มีหมู่มีพวก เว้าซื่อๆ บ่มีคนคบ หัวเน่า ว้าย เหม็น หึ่งๆ <laughs> อิจฉา อิจฉาล้วนๆ เอ้ย ออกหน้าออกตา สูนฮึบๆ ขึ้นฮึบๆ สูนฮึบๆ พุ้นตั๊ว เอ้า ก็สิสูนตั๊ว หลานได้เงินแล้วแทนที่สิดีใจนำ บ่ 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 เบิ่งคำเว้าคำจามันแหน่พุ้นน่ะ สั่นทดๆ สั่นทดๆ สูน <laughs> สูนแฮงพร้อมเด้ บ่แม่นสูนธรรมดาเด้ สูน สูน ฟายตู้ <laughs> ยอ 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 <laughs> เอ้า ผู้น้องเด้ ทางลิ้นยาวบ่ ลิ้นยาวก็ปุ้ย นับเงินจั่วๆ ไหนสิเงินยู ไหนสิเงินคนส่งให้กินอีก อันนี้มีคนโอนให้จริงนะ ลิ้นยาวเนี่ย อีลิ้นยาวก็มีคนโอนอีหลีเด้ ทุกคน อีกอย่างหนึ่ง ผัวเขาเฮ็ดงาน ผัวเขาก็ได้เงินมาใส่มือให้เมียอีก ป๊าด นับเงินเป็นฟ่อนๆๆ เขาบ่จำเป็นต้องมีรถหลายคัน เขามีมอไซค์คนละคัน เป็นไดบาด เขาละอยู่สุขสำบาย เฮือนซานบ้านซองเขาสะอาดสะอ้าน ของกินของใช้เขาเต็มฮึบๆ อยู่พุ้นน่ะ เขาอยากกินหยังเขาก็กิน เขาสังสรรค์ม่วน เฮฮาปาร์ตี้ ทางเอียนนั่นฟายตู้เด้บาด อ้าย หน้าดำกำเคียด มานั่งทางดังปึดๆ <laughs> สูนเนาะ <laughs> ลมออกหู ลมออกปาก ลมออกกันจุดทั้งวันเจ็ดจุด <laughs> สูนแฮง <laughs> น้อยหัวใจก็วายวาบลงหั่นเด้น สูนแฮงเนาะ เบิ่งมันมีความสุขคักเด้ สุขตั๊วเนาะ นะ อีข่ามันเบิ่งแล้วมันมีความสุขนะทุกคน เห็นบ่ ยายมันก็ไปหาแทบทุกมื้อ บ่ยายก็น้าสาวอันนั้นลิ้นยาวไปหา เห็นบ่ ไหนสิมีหมู่มีพวกอยู่ในโรงงอกโรงงานอีก ว้าย <laughs> ผิวพรรณมันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเด้เนาะทุกคน นี่ขนาดมันบ่มีช่องยูทูบนะ ถ้ามันมีช่องยูทูบนี่สิบ่ดิ้นแทะๆๆๆๆ พุ้นบ่ ความอิจฉาเอียนนั่น ค่ะ เนาะทุกคน ว้าย ว้าย บ่ได้เสี้ยวของมันเลยบัดทีนี้ เอ้า ก็ลองเบิ่งซั่นแหล้ว วันหนึ่งสักวันหนึ่งมันได้ดีขึ้นมา เอ้ย <laughs> อีภาคหนึ่งอวดว่าซั่นเด้ อันนี้ก็มีความสุขว่าซั่นว่า ผัวก็ดูแลเทคแคร์ที่สุดว่าซั่นว่า <laughs> มีลูกกับปัญญาอ่อน <laughs> ย นั่งสมัครความสุขอยู่ทุกคน หน้าดำคร่ำเครียดพุ้นน่ะ <laughs> มึงแน่ นั่งลมออกหูฟึดๆ อยู่พุ้นน่ะ อุ่นแฮง เว้าจนสิกัดลิ้นกัดปากเจ้าของ น้อยก็บ้าหมูขึ้นซักแงกๆ ลงหั่นแล้วหั่นน่ะ หาซ้อนกัดทันบ่ล่ะ หาเกิบกัดทันบ่ล่ะ สูนแฮงเด้ บัดหลังน่ะเตรียมซ้อนไว้นำ เอาไว้ถ้ากัด บ้าหมูมันซักขึ้นแล้วนั่น นะ เตรียมซ้อน เตรียมเกิบไว้ถ้าคาบ เดี๋ยวมันกัดลิ้นเจ้าของ เก็บอาการหน่อย อีฟายตู้ <laughs> โอ้ย สูนแฮงเด้ บ่สูนไหน อีทางหนึ่งละ โอ้ย หาว่าสันสิล้มสิตาย นี่ปะท่วมหัว บัดนี้ตำซ้ายตำขวา ตำไปหาฮอดอันนั้นตะว่อง ให้อัน ว.1 เรียก ว.2 อันให้เขามายืมให้เด้ บ้านเกิดเมืองนอน เขาก็ให้อยู่นั่นล่ะ ด้ามหมื่นด้าม 5,000 พอได้มาซื้อสวบอ้างแหน่จักหน่อยเนาะ นะ ไปเคี่ยวไปเข็นแล้ว ยืมให้แหน่ เขาก็สิให้ยืมอยู่นั่นล่ะ ด้าม 5,000 ด้ามหมื่นแม่นบ่ล่ะทุกคน บ่จนตาจอก บ่จนนั่นตอกอีหลีบ่ บ่แล่น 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 พอมันสิได้อยู่ในหัวสมอง คันบ่มีอันนั้น เรื่องสิคิดต่อน่ะทุกคน นะ มันกันสิได้ไปขายโทรศัพท์ไอโฟนบ่ ไอโฟนบ่ <laughs> ได้ซื้อได้บ่ทันได้พอ 2-3 เดือนอยู่ โอ้ย <laughs> ขายสแต็กจ้อยเว้ย คิดถูกเอ้ย แล่นกัดแบน แล่นกัดอันเอฟซี เอฟซีมันน่ะละทุกคน บ่แม่นเอฟซีพวกเฮาดอก ซุมนั้นก็สิคิดได้บ่แล้ว มันแล่นสวบคอเอาพุ้น แล่นสวบคอกับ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 อยู่ <laughs> มันด่าคือหมูคือหมานี่ พวกเจ้าก็สิเห็นไปดอก ว่าสันดานมันเป็นจั่งใด พวกเจ้าก็สิค่อยอันตาสว่างไปดอก ข้อยก็คิดว่าสักมื้อหนึ่งพวกเจ้าสิตาสว่างด้วยตัวตนของพวกเจ้าเองแหละ มันก็บอกแล้วไง ติดตามมาหลายปีก็ไม่ใช่ว่าจะมาเม้น ถ้ากูเม้นไม่พอใจกูบล็อก กูบล็อก กูลบ กูด่าเลย ว่าซั่นว่า เอ้า คนนั้นเขาเจ้าก็เว้าดีตั๋ว ไปเที่ยวไปหยังแม่นบ่ล่ะ ก็แต่งตัวสวยๆ งามๆ หวีผมขึ้นให้มันเป็นเบิ่นๆ แหน่เป็นหยัง อันนี้เฮ็ดอุยุอาญะอยู่บัด <laughs> แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เว้าถูกเด้ เพิ่นเม้นดีพร้อมนะ ก็ยังไล่สวบคอเพิ่น เพิ่นก็เว้าถูกปานใด การที่ไปท่องเที่ยวต้องไปแบบไหน เราก็ต้องดูข้อมูล เช่ามันก็บ่ได้แพงจักเม็ด ทุกคน แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องเตรียมให้พร้อม คันเฮาบ่พร้อม เฮาสิไป เฮาก็ โอ๊ย จักสิไปหาสแต็กหยัง แม่นบ่ ไปก็บ่ได้ลงอันฮอดรถทุกคน เฮามีลูกน้อยเนาะ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็อยากไปนอนชมวิวดีๆ สวยๆ งามๆ อันนี้บ่ เพิ่นก็เว้าถูกเด้ แต่งตัวอัน ชุดอันนี้บ่ ชุดหาหน่อไม้ก็อยู่นี่ ชุดไปเที่ยวก็อยู่นี่ คือบ่แยกแยะจั่งซี้นะ แล้วเบิ่งดำปื้อๆ เสื้อผ้าหมองคล้ำ บ่มีสีสันหยังเลยนะทุกคน เอ้า แม่นบ่ขนาด เพิ่นก็เว้าถูกตั๊ว โอ้ย คันเฮาไปเที่ยวจั่งซั้น เฮาก็สิได้ว่าไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะ ณ มื้อหนึ่งเฮาได้มา แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ตุข่อยเห็นป้ายอยู่ไสไปเที่ยวบ่ทุกคน ป้ายอันประจำหม่องเฮาไป หม่องอุทยาน หม่องเขื่อน หม่องหยังเฮาไป แม่นบ่ เฮาอยากเอาไว้เก็บไว้เป็นอันนี้เฮา แม่นบ่ล่ะ เป็นความทรงจำดีๆ ของเฮา โพสต์ลงเฟซพุ้นตั๊ว เอ้ย อีหลีนั่นแหล้ว เอ้า มื้อนี้แม่นบ่ เฮาอันมาเที่ยวอันหม่องนี้เด้อ ว่าซั่นว่า พอครบถึงปีครบขวบมัน โอ้ มันเด้งขึ้นมานะ ทางเฟซมันก็สิความทรงจำเฮา วันที่เท่านี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เนาะ สถานที่ท่องเที่ยวนี้ นี่ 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 มันเป็นความทรงจำตั๊ว สิมาเฮ็ดปึกซึก ถ่ายรูปมันก็บ่เป็นตาถ่ายโพสต์ลงเด้อเนาะทุกคนเนาะ การไปท่องเที่ยวเพิ่นก็เว้าถูกคักเด้น่ะ ข้อยเห็นดีนำเพิ่นเด้ที่เพิ่นเม้นแบบนั้น ถูกต้องเลยแหละ อันนี้เป็นหยังคนนั้นบ่มีหัวสมอง ไล่สวบเขาว่าเขาบาด ก็เป็นหยัง กูจั่งซี้ สไตล์กู กูแต่ง สไตล์สวยไปใส่ <laughs> ความคิดคนปึกๆ เนาะทุกคน ว้าย ไปก่อนมันยาวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า